สวัสดีครับพี่อันนาครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่าโปรเจกต์ทางธุรกิจโปรเจกต์หนึ่งนะครับให้พี่อันนาฟังนะครับชื่อว่า Millionaire Project นะครับ เมื่อพูดถึงโปรเจกต์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์นะครับที่สร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตผมเนี่ยนะครับได้มากๆเลยแล้วก็ สร้างผลลัพธ์นะครับให้กับผู้คนนะครับทั่วโลกเนี่ยได้ผลลัพธ์กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ถ้าเราพูดถึง เป้าหมายของชีวิตครับพี่อันนาคิดว่าอยากจะ เป็นยังไงบ้างครับเป้าหมายชีวิต
อยากเกษียณภายใน2-3 ปีเนี้ยค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องการ ทำงานกันหมดนะครับเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์นะฮะจากการทำงาน แต่ก็ไม่มีใครหรอกนะฮะที่ขยันทำงานจน วินาทีสุดท้ายของชีวิตก็ยังคงจะต้องทำงานอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะมีเป้าหมายเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ retire นะครับเรื่องการเกษียณนั่นเองนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่วางเป้าหมายไว้นะครับเรื่องการเกษียณเหมือนกันคำว่าเกษียณสำหรับผมเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นการงอมืองอเท้าอยู่กับบ้านเฉยๆนะครับแต่คำว่าเกษียณในความหมายของผมเนี่ยคือว่าไม่ว่าวันนั้นเนี่ยเราจะทำหรือไม่ทำงานเนี่ยก็ยังต้องมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นการเกษียณแบบที่อายุ60แล้วเกษียณนะครับถ้าเกษียณแบบอายุ60เนี่ยเขาเรียกว่าเกษียณจากรายได้ นะเกษียณออกไปแล้วไม่ได้รายได้แล้วแต่ยังคงมีรายจ่ายต่อเนื่องอยู่นะครับอันนั้นคือการเกษียณจากรายได้แบบคนอายุ60นั่นเองแต่ที่เราต้องการคือเราต้องการใช้เวลาสั้นๆในการที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็หยุดทำได้แต่รายได้ไม่หยุดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในแง่ของรายได้เนี่ยนะครับรายได้บนโลกนี้นะครับมันมีอยู่2แบบแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
active income นะครับคือเป็นงานที่เราต้องลงแรง
ค่ะ
ลงเวลา นะคือเอาแรงเราเอาเวลาเราครับลงไปทำงานนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนนะครับเป็นตัวเงินมาก็เหมือนกับ
ค่ะ
เงินเดือนอย่างเงี้ยนะครับเราเอาแรงนะครับเอาเวลาของเราเอามันสมองเราไปแลกเงินเดือนนะฮะทุกๆสิ้นเดือนเขาก็มีเงินนะฮะเป็นเงินเดือนมาให้เรานะครับข้อเสียก็คือนะครับถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแรงไปลงแล้วไม่มีเวลาไปลงแล้วเขาก็จะไม่จ่ายเงินให้เราด้วยเช่นกันอันนี้เขาเรียกว่ารายได้แบบ
อือหือ อืม
active คือต้องทำอ่ะถึงจะได้แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วบนโลกใบนี้นะครับมันยังมีรายได้อยู่อีกประเภทหนึ่งเรียกว่ารายได้แบบ passive income นะครับก็คือ เราก็ลงแรงในการสร้างรายได้เหมือนกันครับแล้วก็ลงเวลาเหมือนกัน แต่แรงกับเวลาที่เราลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันกำลังไปสร้างทรัพย์สิน อะไรบางอย่างนะครับไว้ให้กับเรานะฮะหรือในที่นี้เรียกว่า asset ก็คือทรัพย์สินนั่นเองและทรัพย์สินที่เราสร้างไว้เหล่านี้นะครับมันก็เลยผลิตเงินแทนเรา ตลอดเวลาเลยแม้ในยามที่เราหลับก็ตามหรือแม้ในขณะที่เราไม่ได้ทำแล้วก็ตามนะครับแน่นอนรายได้แบบ
อืม
passive income เนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ ลงแรงแล้ว ไม่ได้ลงเวลาแล้วนะครับแต่ทรัพย์สินมันยังอยู่ ทรัพย์สินเราเนี่ยครับมันก็เลยสร้างเงินแทนเราตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการ retire แล้วรายได้ประเภทเดียวนั้นเองครับที่สามารถทำให้เรา retire ได้เกษียณได้จริงๆก็คือรายได้แบบ passive ส่วนรายได้แบบ active นั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถทำให้เราเกษียณได้ ทีนี้แน่นอนครับ จากเกษียณเนี่ยต้องมีรายได้คือต้องมีเงิน เรามาพูดถึงตัวเงินหรือตัวรายได้กันนะครับพี่ฮันน่า
ค่ะ
พี่ฮันน่าครับถ้าพูดถึงเรื่องตัวเงินเนี่ยพี่ฮันน่าทำงานแล้วอยากได้เงินเยอะหรือน้อยครับ
อยากได้เงินเยอะค่ะ
เงินเยอะนะครับเงินมากๆนะครับอยากได้เยอะได้มากและอยากได้ช้าหรือเร็วครับพี่ครับ
อยากได้เร็วค่ะ
ต้องเร็วด้วยนะครับแล้วอยากได้แบบ ครั้งเดียวแล้วจบกันเลยหรือแบบได้ต่อเนื่องได้เสถียรเสถียรครับ
ได้ต่อเนื่อง
ได้เสถียรเสถียรนะครับ
เสถียรใช่
โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพูดถึงมากถึงเร็วถึงเสถียรถ้าให้พี่ฮันน่าเลือกได้อย่างเดียวพอจะเลือกมากเลือกเร็วหรือเลือกเสถียรดีครับ เลือกได้อย่างเดียวพอ
เลือก มาก
เลือกมากแล้วกันนะครับสมมุติพี่ฮันน่าเลือกมากไว้ก่อนนะครับงั้นผมสัญญาเลยครับว่าผมจะให้พี่ฮันน่านะครับ มากๆคือให้พี่ฮันน่า100 ล้านเลยมากพอไหมครับ
อืม
หรือเอาพันล้านดีเอา100
พอนะคะ
ล้านแล้วกันนะครับ
เอา 100 ล้านก่อนก็ได้
สมมุติผมให้พี่ฮันน่า100 ล้านเลยครับมากใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่ให้เร็วฮะอีก100 ปีผมค่อยให้อยู่รอไหวไหมฮะ
ไม่ไหวค่ะ
แล้วก็ให้ครั้งเดียวด้วย
ไม่
นะครับบางทีอยู่รอก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเลือกมากอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ใช่คำตอบ
ใช่
นะที่ถูกต้องให้ตอบใหม่เหลือเร็วกับเสถียรครับจะเอาเร็วหรือเสถียรดีครับ
ค่ะ เอาเร็วค่ะ
เอาเร็วนะเอาเร็วไว้ก่อนอย่างนั้นผมให้พี่ฮันน่าทันทีนะวินาทีนี้เลยฮะผมให้พี่20 บาทแล้วกันชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ
ก็ไม่เนาะนะเพราะมันไม่มากพอไง 20 บาทนะครับ
ใช่ไม่มากพอ
เอาละครับเหลืออยู่ข้อเดียวแล้วนะฮะคือเสถียรถ้าผมให้พี่แบบเสถียรเสถียรเลยดีไหมครับ
ดีค่ะ
นะครับดีนะครับผมให้พี่เสถียรเสถียรให้ตลอดไปผมสัญญาว่าจะให้พี่ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตพี่ฮันน่าเลยคือให้ตลอดไปเลยแต่ให้วันละ50 ตังค์
ไม่ไหว
ชีวิตเปลี่ยนไหมฮะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า มากอย่างเดียวเร็วอย่างเดียวเสถียรอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่คำว่าเงินคุณภาพเนี่ยนะครับมันต้องเป็นเงินที่ทั้งมากด้วยทั้งเร็วด้วยแล้วก็เสถียรด้วยและที่สำคัญนะครับมันต้องเป็นรายได้แบบ passive
ได้สิ
income นะครับนี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันเลยเพราะนั้นในแง่ของ Millionaire Project นะครับเราพูดถึงผลลัพธ์ก็คือเรื่องของการ retire อย่างหนึ่งแล้ว แต่แน่นอนครับเราก่อนที่เราจะ retire คือระหว่างทางที่เราเดินไปหาเป้าหมายเนี่ยนะครับคือความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ retire แล้วแต่มันหมายรวมถึงอะไรครับระหว่างเดินไปเนี่ยนะครับมันต้องมีความสุข
อือฮึ
ในชีวิตด้วย เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราพูดคุยกันไม่ใช่แค่การ retire แต่เรื่องของความสุขในชีวิตเพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าว่า แบบไหนนะครับถึงเรียกว่าชีวิตที่มีความสุข
อืม
นะครับ แบบ ชีวิตที่มีความสุขนะครับแบบที่หนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีเงินพี่ฮันน่าเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
มีเงินอย่างเดียวสุขยังครับ
มันก็แค่จุดเริ่มต้นแต่มันก็ยังไม่สุขทั้งหมดอะค่ะ
คือก็อาจจะดีขึ้นระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะแล้วต้องมีอะไรอีกครับ
ใช่ มีเวลา
เห็นด้วยฮะก็ต้องมีเวลาเนาะบางคนมีเงินแต่ไม่มีเวลาบางคนมีเวลาแต่ไม่มีเงินก็ไม่ได้สุขเต็มที่นะฮะสมมตินี้ครับพี่ฮันน่ามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งเวลาที่เป็น อิสระในการใช้เงินได้เต็มที่เลยนะครับพี่ฮันน่าว่าสุขยังครับ
ยังค่ะ
ยังอีกนะครับ แล้วต้องทำไงดีครับ
เรื่องสุขภาพ
อ๋อเรื่องสุขภาพใช่ฮะสำคัญมากเลย เพราะนั้นนะเห็นตัวอย่างชัดๆเลย ถ้าเกิดพี่ฮันน่ามีเงินและมีเวลาแล้วแต่ป่วยเป็นมะเร็งระยะ3เนี่ยพี่ฮันน่าเอาไหมฮะ
<laughs> ไม่เอาค่ะ
นอนอยู่บนเตียงเลยมีทั้งเงินทั้งเวลาก็ไม่เอาเนะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เพราะนั้นเนี่ยนะครับ เงินเวลาสุขภาพเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าความสุขของชีวิตนะ happy life นะครับ ทีนี้ช่วงชีวิตบ้างนะช่วงชีวิตของเราเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่วัยไหนฮะวัยเด็กเนาะ แล้วก็วัย ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เข้าสู่วัยชราในที่สุดนะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะฮะในชีวิตของเรานะครับ ทีนี้ มาพูดถึงช่วงเด็กก่อน ช่วงเด็กหาเงินได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้มีเวลาเล่นเต็มที่เลยสุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับ
ค่ะ
พอช่วงวัยผู้ใหญ่วัยทำงานครับเป็นไงฮะหาเงินได้แล้ว
ได้
แต่ต้องเอาเวลาทั้งหมดไปหาเงินไม่มีเวลาอีก สุขภาพไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดี ไม่แน่ใจบางคนก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่พอช่วงวัยชราแล้วครับนะฮะเป็นไงครับสุขภาพ
ไม่ดี
ค่อนข้างคือใช้ร่างกายมาเยอะและสุขภาพแย่แล้วนะครับ เวลาอาจจะพอมีแต่เงินก็บางคนถ้าเก็บก็มีถ้าบางคนเก็บไม่เป็นก็อาจจะไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดๆอย่างหนึ่งเลยครับว่าเงินเวลาสุขภาพใน3ช่วงชีวิตเนี่ยมันไม่เคยมาพร้อมกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตเราเลยไม่เคยสุขเต็มที่จริงๆสักที เพราะการจะสุขเต็มที่เนี่ยเงินเวลาสุขภาพเนี่ย มันต้องมาพร้อมกันมันถึงจะกลายเป็น happy life ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นนะครับสิ่งที่เราคุ้นเคยคืออะไรครับ ใน3ช่วงนี้นะครับเด็ก ผู้ใหญ่วัยชราเนี่ยเราคุ้นเคยตัวเลขนี้ครับ20 40 แล้วก็5ใช่ไหมครับ
40 50 ใช่
20ก็คือพี่ฮันน่าจะหมดไปกับการเรียนนั่นเอง นะในช่วง20ปีแรกของชีวิตนะจนอายุ20กว่านะเรียนเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่วัยทำงานทำงานจนถึง40ปีนะครับรวมๆแล้ว20บวก40เป็นกี่ปีแล้วครับพี่
60
ก็คืออายุ60แล้ว60ก็เกษียณถูกไหมฮะเกษียณเสร็จที่เหลือก็ใช้ชีวิต5ปีอันนี้คือ pattern ชีวิตของคนทั่วๆไป20 45แต่วันนี้ครับ Millionaire Project เนี่ยที่เราจะทำร่วมกันเนี่ยถ้าตัวเลขนี้เปลี่ยนได้เป็นนี้ครับพี่ฮันน่าเป็น20 5 40พี่ฮันน่าว่าดีไหมครับ
ดีมากค่ะ
แทนที่เราใช้เวลา40ปีในการสร้างชีวิตเนี่ยย่นย่อลงมาครับเหลือแค่5ปี
ค่ะ
สร้างชีวิตแล้วที่เหลือ40ปีเนี่ยเราใช้ชีวิตให้เต็มที่หลังจากเราสร้างมันเสร็จแล้วดีกว่าเพราะนั้นโปรเจกต์นี้นะครับผมบอกเลยว่าจะใช้ในการสร้างประมาณ 3-5 ปี นะ Millionaire Project เนี่ยนะจะใช้ในการสร้างเนี่ยประมาณ 3-5 ปี ที่เราย้อนกลับมาดูในมุมนี้นะครับ ถ้าว่าด้วยเรื่อง passive income แล้วเนี่ยนะครับพี่ฮันน่า นะฮะคิดว่าเราอยู่เฉยๆเราจะได้มันมาไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราจะเป็น millionaire เนี่ยนะครับเราต้องมี passive income นะครับคือต้องมีรายได้ที่หยุดทำได้แต่รายได้ไม่หยุดแต่อยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้มา มันต้องทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับเพื่อให้ได้อะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ
เช่นเราทำ อะไร สิ่งที่ได้ก็คือเราก็จะได้
สิ่งนั้น
อะไรถูกไหมครับ
อือฮึ
เอาใหม่ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ล่ะครับ
ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้สิ่งนั้น
ไม่ทำอะไรเราก็ ไม่ได้อะไรเหมือนกันนี่คือความยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงในวันนี้ครับคือเราต้องการผลลัพธ์
ค่ะ
ทางในชีวิตถูกไหมฮะ
ค่ะ
คำถามคือจะได้ผลลัพธ์เนี่ยต้องทำไงครับ ง่ายๆเลยครับก็ต้องลงมือทำครับ ถ้าพี่ไม่ลงมือทำพี่ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่พี่ต้องการคือ passive income ถูกไหมครับ ผมแบ่งปันผลลัพธ์นี้ให้ฟังนะครับตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจนี้ครับ แล้วก็สร้างนะครับธุรกิจเนี่ยมันก็แผ่ขยายไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้นะครับผมมีทีมงานเนี่ยอยู่มากกว่า 100,000 คนนะครับที่กระจายไปใน30กว่าประเทศทั่วโลกแล้ว แต่ถ้าแบ่งให้ดูจริงๆเนี่ยนะครับเราจะแบ่งคนออกมาเป็น3กลุ่มนั่นเองครับที่แผ่ขยายไปทั่วโลกนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่า CS Customer หรือแปลว่าลูกค้านั่นเอง พี่นาครับลูกค้าเนี่ยนะครับพอมีเยอะๆเนี่ยพี่ฮาน่าว่าดีไหมครับ
ก็ดี
โอ้ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันหมายถึง รายได้นะครับที่มั่นคงแล้วก็ส่งต่อมานะครับให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าเรามีฐานลูกค้าใหญ่ฐานลูกค้าเยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ลูกค้าบางคนเนี่ยครับพอเขาซื้อกินซื้อใช้เสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะพบว่าเฮ้ย มันสามารถที่จะใช้ดีแล้วบอกต่อได้บอกต่อแล้วมันได้เงินได้รายได้เสริมเข้าบ้านเข้าครอบครัวได้ด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองครับจากการเป็นแค่ CS คือแค่ customer แค่ลูกค้าเนี่ยกลายไปเป็น salesman คือกลายไปเป็นคนที่ใช้ดีแล้วบอกต่อขายต่อเริ่มแนะนำต่อเพราะนั้นนะครับเซลแมนเนี่ยนะครับก็จะมีรายได้นะครับเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวเนี่ยนะฮะ 2-3 หมื่นบาท 40,000 50,000 จนถึงเป็นแสนเลยสำหรับคนที่ขายเก่งๆนะเพราะฉะนั้นเซลแมนก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง แต่นะครับพออยู่ไปสักพักเนี่ยนะครับเขาจะพบว่ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับที่ไม่ได้ไปวิ่งเร่ขายของไปตื้อไปง้อไปทำให้คนรำคาญแต่คนกลุ่มนี้นะครับเขาสร้างธุรกิจนี้ด้วยความเข้าใจด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วเขาก็สามารถมีรายได้เยอะมากๆเลยและเป็นรายได้แบบ passive income นะครับ หลายๆแสนบาทต่อเดือนหรือเป็นหลักล้านบาทต่อเดือนเลยกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับพี่แอนนาเขาเรียกว่า network builder แปลง่ายๆคือแปลว่า นักธุรกิจ เครือข่ายมืออาชีพนะเรียก network builder เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าพี่ฮันน่านะครับต้องการ passive income นะครับพี่ฮันน่าคิดว่าพี่ฮันน่าต้องเป็นคนกลุ่มไหนครับเป็นลูกค้าจะได้ passive ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เป็นเซลแมนจะได้ passive ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการได้ passive income เนี่ยเราต้องเป็น network builder เท่านั้นเลยถึงจะได้เพราะฉะนั้นนะครับในโปรเจกต์ 3-5 ปีนี้นะครับสิ่งแรกที่พี่ฮันน่าต้องทำก็คือ พี่ฮันน่าต้องเอาตัวเองนะครับเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ 3-5 ปีนี้นะครับที่ชื่อว่า Millionaire Project เนี่ยเอาตัวเองเข้ามาร่วมก่อน แต่ในธุรกิจนี้พี่ฮันน่าไม่ได้ทำคนเดียว นะครับแต่เราทำกันเป็นทีม เราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วแล้วก็สำเร็จแบบมั่นคงถาวร ทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำเป็นทีมแต่แน่นอนครับตัวเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามาศึกษาโปรเจกต์นี้ก่อน แล้วทำงานจริงเนี่ยทำร่วมกับทีม โดย partner หลักนะครับนอกจากตัวเราและทีมเราแล้วเนี่ยเรายังมี partner หลักนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัท Jeunesse Global นะครับซึ่งบริษัท Jeunesse Global เนี่ยนะครับจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่สำคัญมากๆเพราะว่าเขาจะเป็นคน provide เรื่องสินค้านวัตกรรมระดับโลกให้เรานะครับมีพนักงานบัญชีนะครับมีสำนักงานให้เรานะครับมีระบบการจ่ายคอมมิชชั่นที่คิดเป็นรายวินาทีนะครับและที่สำคัญเขาเปิดขยายสาขานะครับรองรับการเจริญเติบโตของธุรกิจร่วมกับเราเนี่ยตอนนี้เองไปทั้งหมด118ประเทศทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็น partner หลักที่สำคัญของเราอีก partner หนึ่งเลยนะครับซึ่งเปรียบไปแล้วเนี่ยนะครับ Jeunesse เนี่ยเหมือนกับเครื่องบินลำใหญ่ๆเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกทรงประสิทธิภาพมากครับสามารถพาเราไปที่ไหนๆในโลกก็ได้หรือเรียกว่าพาเราไปในจุดหมายนะครับคือความสำเร็จขนาดไหนในชีวิตของเราก็ได้เหมือนเครื่องบินลำใหญ่ๆแต่เครื่องบินลำนี้นะครับจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดเราขับเครื่องบินไม่เป็นเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมาเรียนรู้วิธีการขับเครื่องบินครับจากโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับ ที่ชื่อว่า The Icon System ครับ โรงเรียนนี้นะครับทำหน้าที่เหมือนกับโรงเรียนสอนขับเครื่องบินนั่นแหละครับนะฮะเขาจะสอนให้เราเข้าใจครับว่าการจะสร้างธุรกิจ Jeunesse Global เนี่ยแบบถูกวิธีและมีผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเนี่ยต้องทำยังไงจะสอนทั้งวิธีการคิดและก็วิธีการในการพัฒนาเราเนี่ยไปเป็น millionaire ตัวจริง ซึ่งจะทำให้ องค์ประกอบทั้งหมดนี้นะครับ1คือตัวเรา2คือทีมที่เราทำร่วม3คือ partner หลักคือ Jeunesse และ4ระบบ The Icon System เนี่ยรวมกันนะครับก็เลยทำให้เราได้ผลลัพธ์นะครับภายใน 3-5 ปีนี้นะครับด้วยการรวมพลังของ4หุ้นส่วนนี้จะทำให้เราสามารถนะครับกลายไปเป็น millionaire นะครับกลายไปเป็น millionaire เนี่ย ได้แบบสมบูรณ์เลยมาตีความคำว่า millionaire กันนิดนึงนะครับก็คือ millionaire นะครับไม่ใช่แค่คนรวยนะไม่ใช่โปรเจกต์สร้างคนรวยแต่เป็นโปรเจกต์สร้างความมั่งคั่ง มั่งคั่งไม่ใช่แค่รวยนะครับแต่เป็นความรวยแล้วต้องมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยอย่างที่ย้ำนะครับไม่ใช่แค่เงินครับแต่ต้องเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็สุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยครับพี่ฮันน่าจะเกิดขึ้นนะครับในเวลาเพียงแค่ 3-5 ปีเท่านั้นเองจากโปรเจกต์ที่ผมจะเล่าให้พี่ฟัง ต่อจากนี้ครับ